มีผู้ใหม่แล้วพอ
ว่าแล้ว
คอยไปหาตู้เจ้าอยู่เฮียนจังใดจังว่าประกาศขายธนาคารประกาศขายเฮียนเฮา
ว่าแล้ว
นวลขอโทษเด้อพอ
ไปจังไดสุก็บ่ได้บักกำชัยมา
มันไปมีเมียใหม่
นี่ละ
มันมาครอบครัวเฮาปึกเบิดทุกคน โอ้ยกูโต
ถ้าหูจักว่ามันสิเป็นจังซี่นะ นวลบ่เอาหัวมันดอกผัวนี่
นางเอ้ย อย่าไปโทษเจ้าของ พรหมลิขิต เพิ่นฉีดไว้แล้วว่าให้เฮาเฮ็ดจังได ฉะนั้นแล้ว ตัดมกตัดใจซะคำ ชีวิตเฮายัง ถึงว่าสิลำบากปานใด ขอให้เฮาขยันอดทนเป็นคนดี มันก็สิคอยมา ทรัพย์สินเงินทอง ก็สิคอยตามมาพอแต่ว่าลูก สู้ สู้คือพ่อนี่
ไปกะทิสู่พ่อ
สู้คือพ่อมึงดิ
เศร้าให้
เท้าจะเป็นหนังเท้า
ต่อไปนี้ข่อยสิเอา
มึงปอมึงทำไมล่ะ
พระเป็นที่ตั้งเอาเน้นน้อยเป็นที่เพิงข่อยสิพาน้องหลายๆคนนี่ไปขนเขาวัดมากิน หน้าก็บ่ต้องเฮ็ดอีหยังก็บ่ต้องเฮ็ดมันบ่มีแล้ว
พอ
เพอเผลอข่อยสิเป็นบวชเป็นสังกะรีพร้อม
สิพวกสังกะรีอีหยัง
เอามันจังบ่ได้ถือศีลหลายบวชเป็นสังกะรีนั่นน่ะ
พอมันสิบ่เป็นที่ของเฮาจักเทื่ออยู่บ่สักวันหนึ่งแม่นบ่พอ
คือพ่อเลยลูกเด้อ บ่ต้องอาฆาตมาดลายผู้ใด
บักลา
บักละ
พอ
เดสู
ใช้ไหวพอแม่
กำใจมึงมาเนี่ย
เอาแม่
เอามากันจำจำใช่บ่เนี่ย
เจ้าคือจำมันได้มันหัวล้านกว่าเก่าตัวนั้น
อย่าบอกนะ
ตีนต่ำคักๆแน่เถอะ
กูจะปาดความมึงไง
เจ้าสิติดคุกอย่าไปเห็นมันพออย่าไปเห็นมัน
ติดกันติดเลย
พอบ่ต้องไป
โอ
ติดกูติดผู้เดีย้วกูเฒ่าแล้ว มึงอย่ามาตายมากันนะมึง
เอามันสมแขนเอามันสมแขน
มึงมาเหยียดหยามกู มึงเหยียดหยามกู มึงมาเหยียดหยามกูติ
เอามันสมแขนเอามันสมแขน
ปาดความคาเลยกันนะ ปาดความคาเลยกันนะ
พอแล้วอย่าเห็นมันพอ
พอเจ้าที่พอ ขอโทษนะพอขอตีนตามเจ้า
เออ
โอ้แต่แต่พอกูตาย
นั่นนั่นนั่น
เอาเบิ้งปอมึงแม่
ปล่อย ปล่อย ปล่อยกู
พอ ใจเย็นๆพอ
พวกนี้ไม่ไก่ปุ่นมาไก่พ่อกู
มึงเห็นกูเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มึงอย่ามาเยาะเย้ย
มึงลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมา
มึงอย่ามาเยาะเย้ยกูไปเด็ดขาดเลย
นั่งดีๆ
ไปไผไปมัน กูอภัยมึงแล้ว
จักว่าจังไหน
ครอบครัวกูอภัยมึงแล้ว
ล็อกไว้ ยันหนี
ผานกากผานแหน่ผานหอดหมอยกูจนเกลียงตับ
มาเบ้าน้ำมันอะไรมันดีเบ้า
มึงเคยว่ามึงกูว่าจังไหน กูถามมึงเนี่ยมึงเคยว่ากูกูจังไหน
เอามาเลยนวลปลา
กูถามมึงเนี่ย
อืมอืมอืม
มึงจะมาขึ้นมึงจะมาเกิดมาเฮือนกูมึงบอกว่าจังไหน
ไป
มึงว่า
พี่ผิดไปแล้ว เอาไปให้พี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่เป็นคนผิด ผิดกับพ่อผิดกับแม่
มึงเว่าคักเว่าแหน่บอกให้กู
ยังมีหน้ามีตากลับขึ้นมาอยู่เนอกกำชัย
สิบ่มาเหยียบ เบื่ออีเทา มึงว่าว่าจังได
มึงอย่าตื่นใจกูเถอะวะ
อีเทา กูเป็นอีเทามึงสิบ่กลับขึ้นมาหากู
หัง ถึงแม้ว่าปางสิเท่า ไอ้กำชัยก็หัก ไอ้กำชัยก็ยังคิดพอ
เงินซ่านนานเป็น
ไอ้ยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง
มึงบอกว่า มึงบอกว่า มัวสน สิบ่ขึ้นมาหากู มึงขึ้นมาเห็นหยัง
นวลปางเอ้ย
รถตู้เขานั่นเอาไปขายเสี่ยงโกงเหมือนละติ
พี่ ทำผิดต่อน้อง
มันเป็นเกียรติซ้ำที่มันจะมาหาเฮาเนี่ย
พอ กำชัยผิดไปแล้วพอ
อิ่มสีอิ่มซิม
พอหัดเอ้ย กำชัยผิดอย่าคิดตาม อย่าที่นำ ถึงมันผิดผ่านได้ แต่ว่าใจ ยังคืนคำ
มานี่อย่าไปอยู่ใกล้พ่อกูอย่ามาพี่
ใจแข็งๆเด้อพ่อ ไปลากมันไปบักลา
ติดเสนียดจันไล่จักเป็นโรคหยัง
ลากมันไปเองมันต้องให้มันเข้ามา
ปล่อยมันบอกกันเอง
ลากมันหนี
ปล่อยมันบอกครับ
อืม
ฟัง
ย้อนว่าหลงคำเว้า
เดี๋ยวยังมาตัวอีก
ไปมัวเมา
ตีนกูกี้
น้ำความสัว แม่เอ้ย กำใช้หลงเบา มัว น้ำตัณหา กิเลสหาย
จนป่านนี้ยังคอยกลับใจเนาะกำชัยมันสิมีประโยชน์อีหยัง สิ่งใดแม่เหมือทุกสิ่งทุกอย่างมอมมบโปให้หมดทุกอย่างแท้
จนทำลาย ให้ พายพัง
มันบ่มีความหมายดอกกำชัยเอ้ยแม่บ่มีทรัพย์สมบัติแล้ว
แม่ เอ๋ย แม่ ถึงแม่ว่ามันหมดไปแล้ว ขอแต่พ่อกับแม่อภัยให้กับชัย นวลปางอภัยให้กับชัย จำกำชัยขอสัญญา ขอสาบาน
เบิดคักเลยมันบ่ เบิดคักเลยมันบ่บาดนี้
เอ้ยเบิดจนลาน
ความจองหองของมึงอะ มึงเห็นให้กูเสียให้เสียนะ
เออ
กูลำบากลำบนกูบ่มีวันที่จะอยู่
อ๋อ
มึงไปเอาใบให้แม่นากูกลับขึ้นมา กูแถอภัยมึงเต็มที่ บักกำชัย
บักกำขี่
บักกำขี้
บักกำตด
คันมันออกมาบ่ได้ มึงบ่ต้องมาหามุตู
อ๋อ
อืม
เสียไปแล้วเดี๋ยวกำชัย กำชัยให้สัญญา กำชัยสิกลับเนื้อกลับตัว สิมาซอยพ่อซอยแม่ ซอยสร้างซอยหาไม่พอ พออภัยให้กำชัยเนาะพ่อเนาะ
ซึ่งกูซึ่ง
สิมาอยู่นะมุตูยังหลายคนแต่ตื้อสำนีมุตูก็ขอเขาว่ากินบ่บาดบ่ไหวอยู่
โอ้
ฟังมานี่กันนะลูก
หาอีปอจักบาทในอีหลา
นะ ฟังคำพอเด้อ อันนี้มันคู่ชีวิตพวกเจ้า
พอเจ้าบ่ต้องมาเว้าข่อยว่าเอาดอก ข่อยพ่อแล้วสำหรับคนนี้เจ้าสิมาล่อใจข่อยยังไงพอข่อยว่าเอา
คนผิด ฟังพอก่อน คนเฮ็ดผิดแล้วสำนึกผิด มันยังดีกว่าคนเฮ็ดผิดแล้วบ่สำนึกบาป พิจารณาเบิ่ง อย่าฝืนหัวใจเจ้าของโลก เจ้าเรียกแล้ว ทุกสิ่งอย่างพุทธิมาเองนะขอให้อภัยให้กัน
วาง เอาไปให้อ้ายนี่ล่ะ
วางในแม่มึง แม่นบ่อภัยเฮาก็บ่มีหม่องอยู่ แม่นอภัยก็บ่มีหม่องอยู่คือเก่า
มันย่ามเจ้าเฮ็ดเจ้าคือบ่คิด
ฉะนั้นแล้ว
เบิ่งทาเบดูละสู
เก่าเรื่องหลังลืมมันซะ ต่อไปนี้อ้ายให้สัญญา อ้ายสิซื่อสัตย์ตอนวันป่างคนเดียวเท่านั้น อ้ายสิซอยเหตุซอยหา สิ่งที่มันเสียไปแล้ว
ลูกเสือจะบอกเลยเห็น
เอาจังสี่เอา
อ้ายให้สัญญา
มุตูสิบ่ปึกเทียที่สองตี
กำชัย เอาจังสี่ พอที่ปรึกษาหารือครอบครัว
ถ้าโตจะขึ้นมาอยู่กับพ่อกับเมีย กับแม่เฒ่า โตต้องสาบาน สิเป็นคนดี สิบ่ต้มบ่ตัวผู้ใด
อืม
พ่อให้อภัยให้
อืม
ถึงว่านวลปางสิบ่ให้อภัย
แม่น
พ่อก็ให้อภัย เพื่อให้ลูกมีอนาคต
แม่นแล้วพ่อ
ต่อไป อย่าไปสร้างกรรมทำเวรกับผู้ใดอีก
แม่น
อย่าเป็นตัวอย่างที่บ่ดี
อืม
ให้ลูกให้หลานคนรุ่นใหม่
แม่น
อาชีพนี้ มันเป็นอาชีพที่บ่ดี
แม่น
ที่น่ารังเกียจ
แม่นบอกว่าล้าน
พ่อ กำชัยขอสาบาน
ฟังนั่ง
ขอสาบานต่อหน้าพ่อ ต่อหน้าแม่ ต่อหน้านุ่นปาง
ตอนหน้าป้าเอ็นน้ำนี่
ป้าแปนน้ำกูก็อยากมีส่วนรวม
สิสาบานวะเอ็นเข้าสวนวะนี่
เอาเลย
อ่า จ่ายค่าตัวเต็มเต็มพร้อม
เนี่ย เออ ห้ามขาดเครื่องนะ
คิดมันก็คักอีละ
ต่อไปนี้
ก็ให้เป็น ตัว
พ่อ
ตัดสินใจโดยตัวเอง
กำชัยขอสาบาน ว่ากำชัยสิกลับเนื้อกลับตัว เป็นคนดีของเมีย เป็นสุดที่รักของเมีย
ขี้เดียด
ขั้นเจ้ากลับใจอีหลีเนี่ย เจ้าต้องไปหาเงินมา ไทยให้ไทยหน้าพ่อกับแม่ข่อย หันเจ้าหามาไทยบ่ได้เจ้าบ่ต้องมาอยู่น้ำข่อย
แม่น แม่น
ไทยใบได้น้อยก่อนพ่อได้ไปปลุกเฮียนอยู่อยากอายคนกันมาอยู่วัดเนี่ย
ไทยหีกูขึ้นมาพร้อม ขายเบิดแล้ว
ไปกูสิพาไปหาเฮ็ดงานบัดนี้อย่ามาอยู่นี่
พอซอยเจ้าได้แค่นี้
พ่อ ต่อไปนี้กำใจจะกลับเนื้อกับตัวเป็นคนดี สิซอยพ่อเฮ็ด ซอยพ่อสร้าง เพื่อสิสร้างอนาคต บ่ให้พ่อตกระกำลำบาก สิ่งที่พ่อเสียไปกับพ่อกำชัยคนนี้คนเดียว กำชัย
ใจวัน
เจ้ามันขี่โยยถ้าเป็นบ้าวบุตรพอ
กูว่ากูจะใจแข็งเลยนี่ กูยังกูใจวันวะ
จนทุกข์จนยาก
ถ้าเขาพักขวนน้ำอีเมียเรายังให้
จังมาสำนึกผิดเนาะกำชัยเอ้ยมันสิมีประโยชน์อีหยังลูกเอ้ยสัวสิก่อร่างสร้างโตมันบ่แม่นธรรมดา
กูน่ะโอ้ยพองฉี่แตกเหี่ยวเหียเจอกระเทยตีนตามหามือ
โอ้ยโอ้ยหัวกูยี่ห้านี่ก็ได้
เมียนแท้นอ
ลูกเคยก็ทำลูกชาย
ที่มันหักเขาหลายเฮ้ยบ่ขึ้น
มันบ่ได้หักได้แพงอหย่างนั้น ในเมื่อกับเนื้อกับตัวแล้ว คนเฮาก็ต้องให้โอกาสกันสร้างคุณงามความดีได้มันบ่สายเสียพอรอด เอาตัวอย่างพอ หักกับแม่เจ้ามาบ่เคยนอกใจจักเทื่อหักแพงกันมาจนป่านนี้
บัดนี้ละบัดข่อยสิหนีจากเจ้าข่อยจะไปหาผัวฝรั่ง จังสิล่ำสิรวย
ไปน้ำแน่เด้อแม่
เออไปแม่มรถนอก
เอาเสียบเขาหันไปสิคือเสียบไก่ปิ้งนี่เด้ เอา
จะบอกอีหลีบ่
เว้าอีหลีนี่ละ
ไป
ไปหาโลดไปหาเงินมาโลดใส่เงินใส่ซ่านให้ข่อยอยู่ถ้าบ่ข่อย
สร้างหลักฐานมาใหม่
ให้ดอกแม่นบ่เอ็น
ต่อไปนี้ทุกข่อยสิไปหาเงิน
กันมาที่นี่
ไปพากันไปทำการทำงาน
เอาไปทำการทำงาน หาเงินมาปลูกเฮียนปลูกซ่านซื้อที บ่ต้องคิด ผ่านมาแล้วถือว่าผ่านไป ตั้งใจละสู้
ไป
ก็เป็นหยังดอกนวลปากให้อภัยมันโหลดการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี
ครับพ่อใหญ่
นี่บางนี้สิพาดไปประกวดนักร้อง
เด้อลูกเด้อ
นักร้องอีห่า
เราตัวอย่างบักจังซี่ สร้างความดี ใหญ่ขึ้นมาก็ที่มีคุณภาพเด้อลูกเด้อ ประกอบอาชีพ
ใหญ่ขึ้นมากอย่าเป็นกระเทยน้อยเด้อ ตะกี้กูก็เป็นคือมึงนี่ละ ไปเฮ้าผู้ใดมีแห้งไปหาเฮ็ดงานมาใส่นี้
ว่าเจ้ากูแต่ว่า
ขอได้รับความขอบคุณ และปรารถนาดีจากทีมงานขวัญใจเพชรโพนทองนะครับ ขอฝาก บรรดา แฟนเพลงแฟนหมอลำ ผมสินชัย พร้อมทีมงานขวัญใจเพชรโพนทอง ขอขอบพระคุณครับ
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ